สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนนะคะ ตอนนี้แหมมีความเคลื่อนไหวของซีรีส์เรื่องอื่นๆบ้างนะคะ ก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นมาก เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยมีอะไรดู ไม่ค่อยมีทางเลือกเท่าไหร่นะคะ <laughs> ในตอนนี้นะคะ เรื่อง ChangLeQu นะคะ ก็กำลังจะมาออนแอร์ค่ะ เรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยคุณติงอี้ซี แล้วก็คุณเติ้งเอินซีนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นซีรีส์แบบจีน costume โบราณแนวลึกลับโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์เนาะสำหรับหวานหวานขอบวกคำว่าดราม่าเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าตัวของนวนิยายต้นฉบับเรื่องนี้มันมีความดราม่าด้วยแหละ แต่ว่ามันก็มีความน่าสนใจนะคะ บทของพระเอกเด่นมากๆเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็สร้างมา สี่สิบ ตอนเต็มๆเลย แล้วก็จะเริ่มออนแอร์วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ ก็เพื่อนๆที่สนใจสามารถไปดูกันได้ที่ Mango ที วี ค่ะ ในประเทศไทยน่าจะมีเอาเข้ามานะคะ หวานว่าเพราะว่าคุณติ่ง วี ซี เองก็มีแฟนคลับในประเทศไทยเยอะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงที่เคยมามีอีเวนต์ในประเทศไทยด้วยนะคะ ของทางด้านของตอนนั้นมาในนามของไอฉีอีใช่ไหมคะ ในเรื่องของเจ็ด อ่า หนึ่งชาติภพนะคะ เจ็ดชาติภพหนึ่งปรารถนาแหมแอดวาน <laughs> ก็มันก็นานมาแล้วนะคะ สักพักหนึ่งแล้วค่ะ เอาละสำหรับเรื่องนี้ได้ประกบคู่กับนางเอกนะคะ ซึ่งไม่เคยคู่กันมาก่อนก็คือเอ่อน้องเติ้งเอ็นซีนั่นเองค่ะ ก็มีการประกาศออกมาเรียบร้อยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ เรื่องนี้ก็คือเอ่อเรื่องนี้นะคะ จริงๆชื่อภาษาอังกฤษนั้นถ้าเป็นตามนวนิยายจะชื่อว่า Long Music นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากอ่านลองไปลองไปค้นหาคำนี้บน Google ดูนะคะชอบเนาะนิยายจีนน่ะก็จะมีคนที่เขาทำเว็บแล้วเขาก็จะแปลจากภาษาจีนเป็นภาษาอังกฤษพวกเราก็ได้อานิสงส์นะคะไปอ่าน <laughs> โอ้ยถ้าภาษาจีนเลยก็อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็อืมอ่ะละสู้ตายนะคะอ่านแล้วก็สนุกดีนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็น่าจะคือเขาบอกว่าก็น่าจะเป็นอะไรที่สามารถจะเอามาแข่งขันได้ของทางแพลตฟอร์ม Mango ที วี นะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ออนแอร์ทาง Satellite ที วี ด้วยนั่นก็คือหูหนานนั่นเองค่ะเรื่องนี้นะคะก็จะมีเรื่องราวของการสืบสวนคดีนะคะแล้วก็มีเรื่องราวของความรักคู่ครองอะไรประมาณนี้มาดูโครงเรื่องก่อนละกันก็พอดีเรื่องนี้มีนวนิยายต้นฉบับอย่างที่หวานบอกไปเพราะฉะนั้นก็จะมีโครงเรื่องมาให้เรารู้ก่อนนะคะแต่อันนี้ก็เป็นโครงๆเท่านั้นนะพวกเรามีประสบการณ์แล้วใช่ไหมคะนวนิยายอาจจะไปทางหนึ่งแล้วก็ทางด้านของ <laughs> ทางด้านของบทละครก็พาเราไปอีกทางหนึ่งมันก็มีนะคะทีนี้ในนวนิยายต้นฉบับนะคะแหมเริ่มเรื่องมันก็เข้าทางของหลายๆท่านที่ชอบอ่านนิยายแหละหวานว่าก็คือทางด้านพระเอกของพวกเรานะคะท่านเซินตู้เนี่ยค่ะก็เรียกได้ว่ามีความเป็นเลือดเข้มข้นเลยนะคะเป็นราชวงศ์คนหนึ่งเลยนะคะเป็นผู้นำของราชวงศ์เลยก็ว่าได้ค่ะ <laughs> ก็ยังไม่ได้ขึ้นรับตำแหน่งฮ่องเต้ใดๆนะคะแต่ว่าเรียกได้ว่าเป็นเป็นคนหนุ่มที่มีไฟแรงมากๆนะคะเป็นราชวงศ์ที่เก๋มากค่ะก็เขานั้นไม่ชอบอยู่เฉยๆแต่ในวังหลวงนะคะเขาชอบจัดการคดีนะคะเขามีผู้ที่เป็นองครักษ์เก่งๆเยอะไปหมดเลยนะคะทีนี้ค่ะก็ต้องมา จัดการคดีในวังเองก็มีนะคะซึ่งเป็นคดีที่แบบสร้างความเสียหายให้กับชื่อเสียงของราชวงศ์นะคะเรื่องราวเฉาโชว์ของพระสนมอะไรประมาณนี้นะคะแต่ทีนี้ค่ะก็จะมีการพระราชทานสมรสนะคะจากองค์ไทเฮาให้กับบุตรสาวของตระกูลเหยียนนะคะซึ่งคนที่ได้โดนประทานสมรสเนี่ยหนีไปนะคะก็ทำให้นางเอกของพวกเรานะคะก็ต้องช่วยค่ะรับภาระนี้แทนคนที่จะต้องแต่งจริงๆอ่ะนะคะคือชื่อเสียงของพระเอกก็ไม่ค่อยจะดีไงเพราะฉะนั้นพอมันมีเรื่องราวของความโหดร้ายแล้วก็ความแบบความแบบไม่อยากแต่งนะคะก็ทำให้ตัวผู้หญิงที่จะต้องแต่งจริงๆกับพระเอกนั้นหนีไปแต่ทีนี้จะทำยังไงล่ะมันเป็นสมรสพระราชทานนะคะถ้าไม่แต่งก็ต้องโดนประหารหมดทั้งตระกูลนะคะก็ทำให้เหยียนชิงนะคะลูกสาวของบ้านอีกคนหนึ่งเนี่ยก็เลยรับหน้าที่นี้แทนก็แต่งไปนะคะให้กับพระเอกของพวกเรานี่แหละแต่ว่าแน่นอนว่าแต่งก่อนรักที่หลังนะคะพระเอกก็ไม่ได้แบบจะมาฟีเจอริงอะไรกับนางเอกก่อนเพราะว่าไม่ได้มีใจรักแต่ว่าพอแบบได้เห็นหน้าตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะพระเอกนิสัยไม่ดีเลยนะคะก็ไปเหมือนดักกลางทางก่อนนะคะแล้วก็จะไปพูดคุยกับเจ้าสาวของเขานี่แหละเออแต่พอเปิดแบบเปิดหน้าเปิดผ้าคลุมของนางเอกแล้วก็แบบปิ๊งไงเอออุ้ยอึ้งไปเลยนะคะก็เลยอ่ะอ่ะแต่งเข้ามานะคะแต่ทีนี้พอเข้ามาแล้วด้วยความที่นิสัยของพระเอกเนี่ยชอบจัดการคดีโน่นนี่นั่นนะคะมีงานอยู่บ่อยๆนางเอกของพวกเราก็เป็นคนฉลาดด้วยนะคะเหยียนชิงอะค่ะก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาช่วยพระเอกในการแบบแก้ไขคดีด้วยโน่นนี่นั่นนะคะก็ทำให้ทั้งคู่ก็ได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นไอ้คำว่าโน่นนี่นั่นก็คือแหมละไว้ในฐานที่พวกเราเข้าใจดูซีรีส์กันมากี่เรื่องแล้วดูนิยายอ่านนิยายกันมากี่เรื่องแล้วนะคะ <laughs> มันก็อย่างนั้นแหละค่ะในกระบวนการที่พวกเขาต้องอยู่ใกล้ชิดกันในกระบวนการที่พระเอกก็เห็นถึงความฉลาดของนางเอกในกระบวนการที่นางเอกได้รับการปกป้องคุ้มครองภัยอันตรายต่างๆจากพระเอกก็ทำให้ทั้งคู่เนี้ยความสัมพันธ์ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็คดีทั้งหลายที่มันเป็นคดีลึกลับที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในเมืองหลวงเนี่ยก็ได้รับการคลี่คลายโดยพระเอกของพวกเราเป็นหลักนะคะโดยมีนางเอกนั้นก็ช่วยแล้วก็บอกแล้วพระเอกมีทีมเยอะก็คือกลุ่มองครักษ์ของเขาก็หนาแน่นอยู่นะคะก็สามารถจะแบบรักษาความยุติธรรมนะคะของใต้ล่าแห่งนี้ได้นั่นเองนะคะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นแนวที่ผู้ชมชอบดูค่ะติดการดูแบบเรื่องนี้นะคะเมื่อไหร่พระเอกนางเอกนั้นจะได้กันนะคะก็ลุ้นกันไปเพราะว่าพวกเขาแต่งงานกันตั้งแต่ต้นเรื่องเอาง่ายๆ <laughs> แต่งก่อนรักทีหลังนะคะ ไม่ต้องมีในเรื่องของรู้จักกันมาก่อนอะไรแบบนี้ไม่ต้องเลยนะคะ ก็แบบมารู้จักกันหลังจากที่แต่งงานไปแล้วเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามพระเอกก็ไม่ใช่คนโง่นะคะ เดี๋ยวเขาก็รู้ว่าคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบจริงๆแล้วจะต้องมาแต่งงานอะไรกับเขานะคะ ต้องเป็นอีกคนหนึ่ง แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าพระเอกก็จะตกหลุมรักนางเอกของพวกเราไปเรื่อยๆนะคะ เห็นถึงความสามารถ เห็นถึงความน่ารัก เห็นถึงความใกล้ชิดนะคะ เป็นความรักที่เกิดระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายที่ได้ใกล้ชิดกันจากการทำงานนี่แหละค่ะ ทำงานอะไร อ๋อ สอบสวนคดีนะคะ เรียกได้ว่าใช้ทั้งสมองแล้วก็แรงงานจริงๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหนุ่มคนสาวนะคะ ถ้าเกิดว่าในออฟฟิศหรือว่าในที่ทำงานนะมีคนหล่อๆคนสวยๆอยู่ก็ตั้งใจทำงานหน่อยนะคะ เผื่อจะได้เนื้อคู่มาด้วยนะคะ เพราะว่านอกจากการทำงานแล้วเนี่ยในระหว่างที่เดินทางสืบคดีก็จะต้องมีการแบบปฏิสัมพันธ์กันเนาะ กินอาหารด้วยกัน นั่งดื่มด้วยกัน ดื่มเหล้าบ้างอะไรบ้างนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็เออมันจะก่อให้เกิดความรักก็จริง แต่ว่ามันก็ไม่ได้หนาแน่นเท่ากับในช่วงเวลาที่ต้องผ่านความเป็นความตายมาด้วยกันนะคะ ในจุดที่เป็นการดื่มกินด้วยกันนี้ก็แค่ได้เห็นในมุมมองที่พวกเขารีแลกซ์อยู่ไม่ได้ทำงานนั่นเองค่ะ ก็จะทำให้เกิดความเพลิดเพลินในการที่เอ้ยดูแล้วสวยขึ้นเนาะเมา เออผู้หญิงเมาแล้วจะดูแบบเออดีขึ้นหรือว่าผู้ชายที่แบบคอยคุ้มครองผู้หญิงในตอนเมาอะไรเงี้ยฉากแบบเนี้ยมีแน่นอนนะคะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะมาออนแอร์แน่ๆในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะคะ สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้แหละนะคะ ก็ต้องมารอดูว่าเออในละครนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องนี้ก็ดูได้แบบยังไงดีอะดูได้เพลินๆแล้วกัน เพราะว่ามันมีคดีอะมาช่วยทำให้พวกเรานั้นอยากรู้มันมาเป็นปมเรื่องนะคะ ส่วนทางด้านชีวิตของพระเอกนางเอกนั้นเหมือนเป็นองค์ประกอบร่วมเฉยๆค่ะว่าเออเมื่อไหร่พวกเขาจะรักกันเออแล้วก็แบบแบบพระเอกหึงนางเอกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เออพระเอกนั้นปฏิเสธผู้หญิงคนอื่นๆอย่างไรบ้าง เพราะพระเอกของพวกเราก็ฮอตฮิตเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนนางเอกนั้นนะคะก็มีพระรองที่รักมากแต่ว่าก็หือไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าพระเอกของพวกเราตำแหน่งใหญ่โตมโหฬารนะคะ <laughs> แถมมีความโหดความเก่งด้วย เพราะฉะนั้นก็เข้าไม่ถึงนางเอกแน่นอนสำหรับพระเอกนะสำหรับพระรองนะคะ พระรองก็ต้องถอยไปนั่นเองค่ะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะ ซึ่งน่าจะมีคนดูค่อนข้างมากทีเดียว เพราะว่าอย่างแบบตลาดเนาะ ตลาดของซีรีส์จะชอบในแนวรักๆดราม่าดราม่าหน่อยนะคะเอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวรอดูเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษยังไม่มีเนาะ แต่ถ้าถ้าเราจะจำให้ง่ายๆก็จำชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษของนิยายแล้วกันนะคะ ชื่อว่า Long Music นั่นเองนะคะ หรือว่า Long Song เพลงยาว เพลงยาวเอาละค่ะ <laughs> นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ